จะเจอง่ายไหมเนี่ย ไม่ใช่เขาไปเล่นแรงค์หมดเหรอ
ใคร อ๋อโอ้
เอาเก็บแต้มเอาอาวุธทองกันแล้วมั้งเนี่ย อ๋อได้ละเจอ
นั่นก็คือ อาวุธสีทองเหรอ
อือฮึ เก็บแต้มไม่ครบสามร้อยอ่ะตอนแรกเป็นอาวุธทอง
แล้วเมื่อกี้เราไม่ได้สักแต้มเลย
ใช่เราแพ้ไง
น้ำตา เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอน้องอีกคนนึง ซื้อไอดีโอ้รอมาเดือนกว่าแล้ว
น้อง น้องคนไหนอีก
ไอที่มันเอาไอดีพี่ไปเล่นไง
อ๋อ
ไม่เก่งๆได้หลอกล่อให้มันเก็บเวลไว้ก่อนเอาให้เวลร้อยก่อน
อืมครบจอหนึ่งอยู่แล้ว เราควรเล่นตัวอะไรดี แทงค์เหรอ
ใครมันมาดันหลังอยู่วะเนี่ยไปแล้ว
นี่ไงเล่า
ไปเหรอ มาสิมาสิ ขอให้ดึงคนนะอย่าดึงอากาศมาไป
นี่ไง ดึงอากาศ
เมื่อกี้เห็นแล้วแบบคือคือถ้ามันพูดได้อะเมื่อกี้ไอ้คนที่บ่นอะที่มันคงพูดใส่ไมค์แบบ สุดแล้ว ตัวแกมี damage ใช่ไหมพี่จะใส่ damage ให้
มีอยู่ฮะ เนี่ยยิงใกล้ๆเนี่ยแรง
ไม่ได้มีอยู่อะ
อาจจะตายเลยก็ได้
อยู่เลยแหละ โอ้ยทำไมมันรีบไปกันอะทำไมมันไม่อยู่ในบ้าน กัน อะไรกัดวะเนี่ย
นี่รอดึงเลยเนี่ย
ครับดึงเลย
แต่ดึงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะ
ไม่โดนนะ
<laughs>
พี่เข้าใจว่ารอดึงอะแต่ดึงให้โดนนะจ๊ะ
ผมเล่นตัวนี้ไม่ค่อยเก่ง
ไม่เป็นไร
ว้าวแล้วหนึ่ง มันไกลไปรีบดึงไปหน่อย
เออเออจะบอกว่ามันไกลไปจะดึงโดนเนี่ยเหรอ
กระตุกอย่างเงี้ย อ้อยอ้อย เจ๊
เออ ไม่รีบเสียงลงเลือดสามขีด
<laughs> มันมีโล่ดึงไม่ได้
อย่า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 
พระพระระวังพระ อุ้ยมันมันดึงผม
นั่น อ้า
ตูดละผมตูดละ
เอามาเอามาเอามาพุงแตกนะโดนยิงไส้แตกนะ
อุ้ยมันไกลไปอีกแล้วลืมลืมลืมตลอดเลย เล่นตัวนี้ทีไร ด้วยความลืม เอ๊ะ
ฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาจากไหนมาจากไหนมา
มังกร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 
ไม่ก็แอบแล้วไง ใครตายมีเป้า
ไม่มีฮะ หลบทัน
ยิงแล้วไงยิงแล้วไงยิงแล้วไง ตายแล้ว
โดนเฉยความแม่นอยู่ดูก็แม่น โอเคสวยงาม ดึงมาแล้วยิง ยิงอุ้ยอยู่ดีก็โหด
ข้างหลังข้างหลังแบงค์แบงค์แบงค์ข้างหลัง
โหดหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือมั่ว ดึงได้แล้วมันดึงไม่ได้แล้วไม่มัน
ระวังประตูข้างมันเออมันไม่ได้ มันบินมาแล้วข้างบน
ไหนไหนไหน
เก็บอันนี้หรือยังมันวางไว้อะ
โอเคเก็บแล้ว
เอาดึงอีกแล้วเอ้ยถอยเลยเลย
ผมได้ผมได้
โอ้โห
เอ้ยตูดตูด โอ้ขอบคุณครับทั้งฮิวทั้งเกาะแหม่สุดยอด ข้างบนนี่อยากดึงมาก
ดึงให้ถึง
ติดโล่ไอ้หมอนี่ ระวัง
มาอีกแล้ว พี่นี่ลอกมาทางพี่โอ้โห
ใครโดนบ้างไม่มีเนาะ
ไม่โดนไม่โดนเมื่อกี้พี่พี่หลบทัน
ระวังนะฮันโซอยู่ตรงนู้น มาแล้วผมดึงมาแล้ว นี่ทำดีวะ
แน่นอนแน่นอนดีทำดี โอ้
ถ้ามันไม่กระตุกจะดีมากเลย คอมเราแรงกว่านี้นะแหม อาตูม้
โอ
อาตูม
ให้ให้ตายไปตายไปเลยเดี๋ยวจะโอ้ไม่ตาย
ไม่ละผมอันติยัดเลย
นี่ไงเอาลุกขึ้น
มันเขี้ยวอยากอันติ
นี่ไงพี่โดนสไนด์อ่ะ
สไนสไนระวังสไน
โอ้อยู่ตั้งนานโดนสไนด์ ร้อง
ระวังมังกรเต็มหน้าเลย ตู ระวังสไน เก็บเกาะ เดี๋ยวก็เอา
อุ้ยอุ้ยอีกนาทีครึ่ง
โอ้ยตาย
พี่ไม่มีอันติ
ไม่เป็นไร
กลับบ้านเลย กลับบ้านเลย นี่ของมันเหรอ ไม่ใช่
อืม
โอเค เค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  อืม
ระวังมังกร
ไม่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  ไปตายบ้างไหมมีตายหนึ่งแต่ไม่มีชุบโน
โอ้ยเรา
โนวัน
อีกตลอด
ชนะนะชนะนะ โอ้โอ้
โอเค ขับไล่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 
อุ้ยแบบชนะง่ายมากมันมันไม่เข้ายึดเลยเนาะ
เข้ามาไม่ได้ไงพี่ <laughs> มีหมูดักอยู่
มัน อุ้ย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 
เอาให้ติด ติดแท็บ
โอเคโอเค
ปลดล็อก achievement ด้วย
โอเคโอเค
เยี่ยมเลย สวยงามฮะ ภาพขึ้นชัด
โอ้โหโอ้โห เอิ่มทำไมพระฝั่งนู้นเขาได้ทำไมฝั่งนี้โอ้อะไรเนี่ย
<laughs>
พีชีพเลยนะเนี่ย แอะแอะ